ไปกันที่สายของคุณปอครับคุณปอมาพร้อมกับเรื่องที่ได้ยินได้ฟังมาจากรุ่นพี่เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นกับครอบครัวของรุ่นพี่คุณปอครับ ที่เคยถูกจ้างงานให้ไปที่ประเทศเพื่อนบ้านเมื่อหลายสิบปีที่ผ่านมา มาพร้อมกับชื่อเรื่องนี้เลยครับผีจ้างงานมาติดตามฟังเรื่องนี้กันเป็นสายต่อไปกันเลยครับสวัสดีครับคุณปอ
สวัสดีค่ะเสียงชัดไหมคะ
ครับผมคุณปอเสียงชัดมากๆเลยครับ
ค่ะ
อา
สวัส่ดีพี่แจ็คและทีมงานทุกคนนะคะของ The Ghost Radio ครั้งนี้เป็นการมาเล่าครั้งแรกค่ะ
ครั้งแรกนะ
ส่วนมากจะ
อืม
ค่ะ ส่วนมากจะฟังย้อนหลังค่ะ
โอ้
ถ้าเล่าแล้วติดขัดหรือผิดพลาดยังไงติชมได้นะคะ
อืม โอ้โหผมไม่มีอะไรจะถามแล้ว <laughs> เออตอบเบ็ดเสร็จเลยเดี๋ยวนะตอนนี้โทรมาจากแถวไหนคุณปอ
อยู่ท่าดินแดงค่ะ
อยู่แถวท่าดินแดงอู้ของกินอร่อย อื
<laughs>
มหมูสะเต๊ะ อุ้ย
ใช
ของกินแถวนั้นอร่อยมากนะครับมาคุณปอมาว่ากันถึงเรื่องนี้เรื่องที่รุ่นพี่เขาเล่าให้ฟัง
่
ในตอนที่ถูกจ้างงานไปที่ประเทศเพื่อนบ้าน
ค่ะ ค่ะ
เออ
ก็ เริ่มเล่าเลยเนาะ
ได้เลยจ้ะ
ก็ ตอนนั้นน่ะ ช่วงที่ทำงานอยู่กับพี่แกน่ะ เราก็ เปิด The Ghost ฟังอยู่เรื่องอยู่เรื่องหนึ่งนี่แหละ แล้วเขาบอกว่าปอชอบฟังเหรอ
ครับ ครับ
เรื่องผีบอกว่าชอบ
อืม
ชอบฟัง เขาก็เลยบอกว่าเขามีอยู่เรื่องหนึ่งอยากฟังไหมเดี๋ยวเขาจะเล่าให้ฟัง
ครับ
อ่า เขาก็เลย เล่าให้ฟังขึ้นมาว่าสมัยเขายังเด็กอยู่
ครับ
ก็ พ่อเขา อาของเขาแล้วก็อาสะใภ้เขา ช่วงนั้นน่ะ คือ บ้านทางบ้านเขาอ่ะเป็นคนหนักเอาเบาสู้ค่ะ
ครับ
คือ มีคนมาจ้างงานคือทำทุกอย่างเลย
อืม
ก็มีนายหน้า มาเหมือนกับว่าถ้าทาบทามมา
ครับ
เออ มีงานรับเหมานะ จะไปทำไหม
อืม
แต่ว่าทาง กับผู้รับเหมาเขาจะเป็นคนจ่ายเงินให้เขาโดยตรง
ครับ
เขาอ่ะเป็นแค่ตัวผ่านสื่อผ่านเฉยๆ
อืม
อ่า ทีนี้เขาสามคนก็เลยตกลงคุยกัน
ครับ
ว่าโอเคไป ก็ ระยะเวลาทำก็ประมาณหนึ่งอาทิตย์ค่ะ
ครับ
อือฮึ ช่วงเวลาที่ไปทำ ก็พอหลังจากคุยกันเสร็จก็เริ่มไปกันเลย
ครับ
วันสองวันแรกก็ทำทำงานปกติ ก็สามคนเขาก็คิดว่าในหน้าคงคุยกับทางเจ้าของ
อืม
บ้านแล้วว่าต้องทำตรงไหนยังไงบ้าง เขาก็แยกแยะกันไปทำ
ครับ
แยกแยกแยกกันไป
อืม
จนมาถึง สองวันที่สองวันที่สามได้
ครับ
ก็ ทำงานกันปกติแต่ว่าไม่ปกติอยู่คนหนึ่งก็คืออาสะใภ้
ครับ
อาสะใภ้เนี่ย เขาก็จะบอกบอกกับทางคุณพ่อของรุ่นพี่แล้วก็คุณอาของรุ่นพี่ว่า เจ้าของบ้านเนี่ยดีนะ
อืม
เขามาบอกให้ทำตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
ครับ
บ้านเขาก็ดูทรุดโทรม
ฮะ
มากๆ
ฮะ
เขาก็มาบอกให้ทำตรงไหนบ้าง
ครับ
เขาก็มาพูด แต่ว่า คุณอากับคุณพ่อของพี่เขาเนี่ย
อืม
ไม่ได้เจอตัวเจ้าของบ้าน
อืม
อ่าไม่ได้เจอตัวเจ้าของบ้าน
ครับ
แล้วก็ไม่เคยเห็นไม่เคยเห็นเลย
ครับ
จน เข้าวันที่สามวันที่สี่ เขาก็ทำงานไปเรื่อยๆอะค่ะ
ครับ
เขาก็ทำงานไปเรื่อยๆคือให้ครบอาทิตย์อะ
อืม
เขาก็เล่าให้ฟังเกี่ยวกับ เกี่ยวกับคุณลุงคนเนี้ยที่เขาเจออะไรอย่างเงี้ยจนพ่อของรุ่นพี่อะเขาสงสัย
ครับ อืม
เขาสงสัยเขาก็เลยถามว่า ทำไมเขาไม่เคยเจอและทำไม เราอะถึงเจอไหนเล่า ให้ฟังหน่อยสิว่าเขาเขาที่เขาใจดีใจดีอะ เขารูปร่างเป็นยังไงหน้าตาเป็นยังไงเขาก็บอกว่า
ครับ ครับ
เขาก็แก่อายุประมาณห้าสิบหกสิบแล้ว
อืมอืม
อืม ผอมๆผมงอกอะไรอย่างเงี้ยเขาก็บอกประมาณนี้
ครับ
แต่รูปประพันธ์สันฐานเขาก็ดู เป็นคนใจดี
อืม
ค่ะแล้วเขาก็ มีอะไรเขาก็จะคอยเดินมาบอกแล้วเขาก็จะหายไป
ครับ
ในระหว่างที่ทำงาน
ครับ
ก็ จน วันนั้นอ่ะเขาก็เลยเดินมาบอกคุณพ่อว่าเนี่ยลุงเขาอ่ะบอกว่า ให้ไปหยิบกล่องเงินตรงใต้บันไดนะมันมีกล่องเงินถ้ากลับบ้านน่ะ
อืม
ก็หยิบตังค์ สมมติว่าเขาให้หยิบไปจำนวนห้าพัน
อืม ครับ
ก็หยิบไปแค่นั้น
อา
ทั้งทั้งที่เงินตรงนั้นมันเยอะนะคะ
ก็คือหะให้ให้ไปหยิบค่าจ้างเอาเอง
ใช่หยิบค่าจ้างเอาเอง
อาๆๆ
ก็หยิบจำนวนห้าพัน
ครับ
ก็หยิบมา เสร็จแล้ว เขาก็ หายไปลุงคนนั้นก็หายไปเขาก็กลับบ้าน
ครับ
พ่อเขาก็เริ่มสงสัยแต่แต่ตัวน้องเขาไม่ได้สงสัยนะเขาก็ไม่ได้ไม่ได้พูดทับไม่ได้พูดถามอะไรมาก
อืม ครับ
เขาก็เริ่มสงสัยจนมีอยู่วันหนึ่ง เข้าวันที่ห้าแล้ว
ครับ
เข้าวันที่ห้าวันที่หก ระหว่างที่เขาทำงาน เขาก็เอ๊ะ เสียงใครงุ้งงิ้งงุ้งงิ้งคุย
อืม
คุยอยู่คนเดียว
ครับ
ได้ยินน้องสะใภ้เขาทั้งๆที่เขาอะ ทำงานอยู่อยู่ตรงมุมบ้านอีกมุมหนึ่ง
ครับ
แล้วน้องชายเขาก็ทำทำงานอยู่มุมบ้านอีกมุมหนึ่ง
อืม
อืมทีเนี้ยเขาก็ได้ยินน้องสะใภ้เขาคุยกับใคร
ครับ
ในเมื่อมีกันแค่สามคน
ครับ
เขาก็เลยเหมือนกับว่าแอบแอบชะเง้อดูอะค่ะ
ครับ
คุยอะไรกับใครไม่รู้เป็นตุเป็นตะเลยเหรอคะโน่นนี่นั่น
อืม
เขาก็เฮ้ยเขาก็ไม่กล้าถามเขาก็ตกใจ
ครับ
เขาก็ได้ได้ยินคุยอะไรกันยังไงไม่รู้เขาก็น่าจะแบบว่าท่าไม่ดีแล้วลุกดีกว่า
ครับ
รู้สึกตัวเองแบบใจไม่ดีก็เลย
อืม
เดินออกมาจากตรง ตรงที่ทำงาน
ครับ
แล้วก็เดินเดินเดินแบบไปล้างหน้าล้างตาแล้วก็แบบเฮ้ยกูเห็นอะไรวะมันพูดคนเดียวมันพูดกับใคร
ครับ อืม
อืมแล้วทีนี้เขาก็เลยเหมือนกับว่า เดินไปร้านค้าจริงๆก็ไม่ได้เดินหาหาร้านค้าเราก็เดินไปเรื่อยๆเดินเดินไปเรื่อยๆด้วยความที่แบบไม่มีกระจิตกระใจทำงาน
ครับ อืม
ก็เลยเดินไปร้านค้า ก็ไปซื้อเครื่องดื่มชูกำลังอะค่ะ
ครับ
เขาก็เลยแบบว่าได้ทักถามแม่ค้าว่าบ้านหลังเนี้ยมีคนอยู่ไหมอะไรไหม
อืมอืม
แม่ค้าก็บอกเออหน้าแปลกๆนะเราไม่ใช่คนพื้นที่นี้ใช่ไหม
ครับ
บอกใช่ครับผมมาทำงานที่นี่ ได้จะอาทิตย์นึงแล้วเดี๋ยวผมก็กลับบ้านแล้วงานใกล้จะเสร็จแล้ว
อืม ครับ
เขาก็เลยบอกว่า ไม่ได้เจอคือแบบว่าไม่ไม่ได้เจอหรอ
อืม อืม
เจ้าของบ้านอะไรแบบเนี้ย
ครับ
เพราะว่าบ้านเนี้ยมันร้างตั้งนานแล้วนะ
อา
อ่าเขาก็พูดอย่างนี้บ้านเนี้ยมันร้างตั้งนานแล้ว
ครับ
เขาก็เลยเฮ้ย แสดงว่าสิ่งที่เขาคิดมันก็แบบว่ามันก็เริ่มเริ่มเริ่มคิดแล้วไง
อืม ครับ
เขาก็เลยบอกว่า แต่ ผมอะไม่เจอนะน้องสะใภ้ผมมาเจอ
อืม เจอเจ้าของบ้าน
เขา
อืมอืม
ใช่เจอเจ้าของบ้านบอกรูปพรรณสันฐานเสร็จเรียบร้อยปุ๊บ
ครับ
แม่ค้าบอกว่า ลุงแกตายไปตั้งนานแล้ว
อืม
พ่อพ่อของรุ่นพี่เขาก็เลยหน้าเหวอหน้าเสียตรงนั้นเลยเลยคือแบบ
ครับ
เขาก็ไม่อยากกลับไปที่ทำงานแต่ก็จำใจที่จะเก็บเรื่องนี้เงียบเอาไว้
อืม ครับ
เพื่อไม่อยากให้ใครตกใจ
อืม
ก็นั่งคุยไปคุยไปเขาก็บอกว่า น้องสะใภ้เขามาบอกว่าลุงแก
ครับ
ให้มาทำบ้านรอลูกสาวเขากลับจากกรุงเทพ
อืม อืม
อืมก็กะว่าทำเสร็จแล้วก็จะกลับบ้านของเราได้เงินแล้วก็จะกลับ
ครับ ครับ
แต่ไม่คิดว่าจะเจอเรื่องแบบนี้
อืม
อ่าทีเนี้ย เขาก็เลย เก็บเรื่องนี้เอาไว้ไม่พูดอะไรกับใคร
ครับ
จน จนมาจนอาทิตย์ พออาทิตย์สุดท้ายแล้วคือเข้าอาทิตย์หนึ่งพอดีจะกลับบ้าน
ครับ อืม อืม
แต่ว่าลืมบอกพี่แจ็คไปตรงที่ ตอนที่ อาสะใภ้เขาอะค่ะ
ครับ
บอกว่าลุงแกให้ไปหยิบเงินเนาะ
อืม ๆ
แล้วทีเนี้ยเหมือนน้องชายของคุณพ่อที่เป็นแฟนของอาสะใภ้อะ
ครับ
เขาก็เลยถามว่า เงินน่ะมันวางอยู่ตรงใต้บันไดใช่ไหม
อืม
แล้วมัน มันมีเงินเยอะไหม
ครับ
เออเขาก็ถามเขาบอกเขาไม่รู้เขาก็หยิบมาตามที่ลุงแกเขาให้หยิบนั่นแหละ
อืม ครับ
คือใจ พี่คนเนี้ยคือ
อืม
เขาเป็นคนที่ให้เท่าไหร่ก็เอาเท่านั้นนะเขาไม่อยากหยิบเกินคือถือว่า
อืม ๆ ครับ
เขาเขาให้ใจเราอ่ะเขาให้เราหยิบเองเราก็อย่าไปแบบโกงเขาอ่ะอะไรประมาณนี้
อืม ครับ ครับ
ใช่ทีเนี้ยเขาก็เลยเหมือนกับว่า พอวันสุดท้ายเขาก็เลยบอกว่าอยู่ตรงนี้ใช่ไหมงั้นไม่ต้องไปหยิบเดี๋ยวกูไปหยิบเอง
ครับ
เขาก็เดินไป เขาก็เดินไปหยิบมาโหเขาก็เห็นก็หยิบหยิบตังหยิบตังทั้งค่าแรงทั้งตังหยิบหยิบย่อยๆเสร็จเล็กๆน้อยๆก็หยิบกลับบ้านมา
อืม ครับ
จน มาถึงบ้าน ก็ยังไม่อะไรมากก็มานั่งกินกัน
อืม
จน พ่อของพี่รุ่นพี่หนูอะค่ะ
ครับ
เขาก็บอกว่า ตั้งแต่อยู่จนทำเสร็จอะ
อืม
ไม่เคยเห็นลุงคนนี้เลยนะ
ครับ
อืม แล้วรู้ไหมว่าสิ่งที่กูเจอแค่กูไม่บอกพวกมึงอะ
อืม
ลุงคนเนี้ยกูไปถามแม่ค้ามาตรงแถวๆนั้นอะ
อืม
ลุงแกตายไปตั้งนานแล้ว
ครับ
ทีเนี้ยเขาก็เหวอกันทั้งสองคนเลย
อืม ๆ
เหมือนกับว่า อ้าว สรุป เจ้าของบ้านไม่มีไม่มีใครเลยใช่ไหมคือที่ที่ไปทำให้เนี่ย
ครับ อืม
กูไปทำให้ผีเหรอวะเขาก็อย่างเงี้ย
ครับ
อ่า ทีนี้เขาก็เลยบอก เอ้าแล้วตังตังที่ได้มา
อืม
อันนั้นน่ะส่วนส่วนที่เมียเขาหยิบมาก็คือเงินอันนั้นน่ะ
ครับ
เป็นเงินที่ใช้ได้จริงนะคะ
ครับ
แต่ส่วนเงินที่ ที่ผู้ชายไปหยิบมา
อืม ๆ ๆ
กะจะรื้อออกมาแบ่งกัน
ครับ
ในกระเป๋าเป็นใบไม้แห้งหมดเลย
อืม ครับ
ใช่เป็นใบไม้แห้งหมดเลย
อา ครับ
พี่พี่รุ่นพี่หนูเขาก็เล่าให้ฟังต่อต่อจากนั้นว่า
อืม
เป็นใบไม้แห้งแล้วทีเนี้ยเขาก็นั่งคุยกันว่าเกิดอะไรขึ้น
ครับ อืม
ทำไม ตัวน้องสะใภ้เขาไปหยิบแล้วได้ตังค์มาใช้ได้
ครับ
อืมเป็นตังที่เอามาใช้ได้แต่ทำไม
อืม ๆ
พี่ผู้ชายที่เป็นน้อง
อืม
น้องชายเขาอะไปหยิบมา
ครับ
ตังทำไมเป็นใบไม้
อืม เพราะเขาโลภไง
อืม
อืม
หนูก็คิดว่าอย่างนั้น
ครับ
ใช่ แล้วเหตุการณ์ต่อต่อจาก
อืม
หลังจากกลับบ้านมา
ครับ
คือระหว่างทำงานของ อาสะใภ้เขาอะค่ะ
ครับ
เขาก็ มีนั่งคงนั่งพักแล้วมันมีเปยวนอะค่ะ
อืม
เขาก็นั่งแบบเล่นเหมือนคนนั่งเปื่อยๆอะเขี่ยนู่นเขี่ยนี่ไปแล้วก็
ครับ
อยู่ในกองใบไม้อะไรสักอย่างตรงแถวๆ
ครับ
ที่เขาทำงานนะคะพี่แจ๊ค
อืม
เขาก็ไปเจอเหมือน ไม้แกะสลัก
ครับ
เป็นไม้แกะสลักเขาบอกว่ามันสวยมากเลยเขาก็เลยเอากลับบ้าน
อืม
เขาเขาเอากลับมาบ้านก็ยังไม่มีอะไรแต่เขาไม่ได้บอกใครนะ
ครับ
แล้วที่เนี้ยเหมือนตัว น้องชายพ่อเขาก็ไปเรียกกินข้าวเช้ามาก็ไปเรียกกินข้าวว่า
อา อา ครับ
เอ้ยกินข้าวลุกมากินข้าวได้แล้ว ก็ไม่ก็ไม่ลุกก็ไม่ตื่น
อืม ๆ
ก็เรียกเรียกก็ไม่ลุกก็ไม่ตื่น ก็ไปสะกิด สะกิดลุกขึ้นมา
ครับ
แล้วก็บอกว่าไปกินข้าวได้แล้ว
อืม
อืมเขาก็บอกไปกินข้าวได้แล้ว แต่สิ่งที่แปลกไปก็คือลุกขึ้นมาแล้วไม่พูดไม่พูดอะไรแล้วก็
ครับ อืม
คือเหมือนกับว่า เหมือนไม่ใช่เขา
ครับ
เหมือนคนคนนั้นไม่ใช่เขา
อืม ๆ
แล้ว แล้วทีเนี้ยอยู่ๆเขาก็พูดไม่เป็นภาษา
ครับ
ไม่เป็นภาษาไทยไม่เป็นภาษาทางทางไทยเลยเลย
อืม ครับ
พูดอะไรสักอย่างนั้นไม่รู้ จนเขาก็ไปเรียกพ่อของรุ่นพี่มา
อืม
เขาก็บอกว่า เนี่ยรู้ว่าถ้าไม่ดีแล้ว
อืม
รู้ว่าไม่ใช่เขาก็พูดเหมือนแบบไม่ใช่น้องสะใภ้เขาเนี่ยคนเนี้ย
ครับ ครับ
ถ้าไม่ดีแล้วเดี๋ยวกูไปเรียกพ่อแก่
อืม
ทางทางภาคอีสานก็เรียกพ่อแก่พ่อเฒ่า
ครับ
เหมือน ภาคกลางเวลาเรียก
อืม
ปู่เรียกย่าเขาก็เรียกพ่อใหญ่แม่ใหญ่อย่างเงี้ยค่ะ
ครับ ๆ
อ่า เขาก็ไปเรียกมา ทีนี้ ก็เหมือนกับท่าไม่ดีอ่ะเขาก็เหมือนกับว่าเออรู้แล้วแหละไม่ต้องพูดอะไรเขาก็
อา
เหมือนกินหมากกินพลูแล้วท่องอะไรไปไม่รู้
ครับ อืม
แล้วอยู่ๆเขาก็พูดใส่กลับไปไม่เป็นภาษา
ครับ
อ่าพูดระหว่างที่พูดใส่กลับไปเป็นภาษา
ครับ
เขาก็เหมือนกับว่า หลังหลังจากนั้นมาเขาก็ถามว่า
อืม
พ่อพ่อแก่พูดอะไรกับมันไป
อืม ๆ
อืมมันไม่เป็นภาษาพวกผมฟังกันไม่ออกเลยเพราะตรงนั้นนะคนเยอะแล้วไม่มีใครฟังออก
ครับ ครับ
เขาบอกกูก็พูดภาษาไทยใส่มันนั่นแหละ
อา
เขาก็พูดเนี่ยกูก็พูดภาษาไทยใส่มันไปนั่นแหละ
ๆ ครับ
กูบอกว่ามึงอะมาจากไหน
อืม
มาอยู่ทำไมตรงที่ที่ที่กูอยู่ทำไมตรงที่ในพื้นที่ที่ของกูลูกหลานกู
ครับ อืม อืม
มึงมาทางไหนมึงก็ไปทางนั้น
ครับ
อืมเขาก็เลยบอกว่ากูไม่ไป
อืม
กูจะเอามันไปอยู่กับกูด้วย
ครับ
อืมมันเอากูมากูก็เอามันไปอยู่ด้วยกูจะเอามันไปทำเมีย
อืม
เขาก็เลยบอกว่าไม่ได้ลูกหลานกู
ครับ
มึงเอาไปไม่ได้นี่มันพื้นที่กูมึงมาทางไหนมึงก็ไปทางนั้น
อืมๆ
มึงจะไปดีๆหรือว่าจะให้กูทำอะไรมึงเขาก็แบบเขาก็
ครับ
คุยกันอยู่สักพักนึงจนแบบเริ่มท่าไม่ดีแล้วเขาก็เอามีดมึงมีดหมองมาท่องไม้ของเขาไป
ครับ อืม
เขาก็เหมือนกับว่าเออท่าไม่ดีแล้วก็เอา
อืม
เอาของที่เขาเก็บมา
ครับ
แล้วก็บอกว่ามึงเอามันมาจากไหน
อืม
มึงเอามันกลับไปไว้ที่เดิมด้วย
ครับ
มึงเอากลับไปคืนที่มันด้วย
อือ
เขาก็เอามีดปักลงดินดินนะมันก็วีดขึ้น
ๆ ครับ
เลือดพุ่งออกมาจากดินเลยจน
ฮะ
จนตอนนั้นอ่ะ
อืม
คือทุกคนคือแบบหน้าเสียกันหมดเลยคือมันเกิดอะไรขึ้น
ครับ ครับ
เขาก็เลยบอกว่ามึงเอามันกลับคืนไปที่เดิมซะ
อืม ๆ
มันอยู่ตรงไหนก็ให้มันไว้ตรงนั้นแหละ
ครับ
อืมแล้วทีนี้เขาก็เลยถามว่าแล้วต้องทำยังไง
อืม
ถึงมันจะไม่ตามกลับมา
ครับ
ไม่เป็นไรกูมีวิชากูมีของแล้วไม่ต้องกลัวหรอกทำตามที่กูบอกก็พอ
อืม ครับ
สรุปเขาเขาสลบเขาสลบไปแล้วเขาตื่นขึ้นมาเขาก็บอกว่าเขาไม่รู้ไม่รู้เรื่องอะไรทั้งนั้นเลยพอมีคนถามว่า
อืม ครับ
เฮ้ยเป็นไรรู้ตัวไหมเนี่ยว่าโดนผีเข้า
อืม ๆ จำอะไรไม่ได้
เออจำอะไรไม่ได้เลย
ครับ ครับ
แล้วแล้วก็หยิบแกะสลักไม้อ่ะเขาก็บอกว่าเขาก็แค่หยิบมาเพราะเห็นว่ามันสวยดี
อืม ครับ
ทั้งที่ไม่รู้ว่ามันเป็นมันมันเป็นของอะไร
อืมอืม
อืมคือแบบซีซัวหยิบมาเราก็ไม่รู้
ครับ ครับ
แล้วมันก็ตกอยู่ตามพื้นอะไรพวกเนี้ยเขาก็เลยบอกว่านั่นแหละเอาไปคืนที่มันซะ
อืม ครับ อืม
แต่พ่อเขาก็คิดแล้วไงว่าเฮ้ยบ้านนั้นก็เพิ่งเกิดเรื่องว่าผีก็เพิ่งจ้างกูไปทำงาน
อืม
นี่ก็ต้องกลับไปบ้านหลังนั้นอีก
ครับ
มันก็เลยมีความคมเครือในใจว่า
อืม
เออต้องกลับไปอีกแล้วเหรอ
ครับ
สุดท้ายก็ต้องไปตามที่พ่อแก่บอกเพราะไม่งั้นถ้าไม่ใช่ต้องเอาไปคืน
เอาไปคืน อืมอืม อืม
ถ้าไม่คืนก็ไม่รู้จะเจออะไร
ครับ
อืม
อืม
เรื่องมันก็ประมาณนี้แต่หนูอะคิดว่า
อ่า อืม
อย่างที่พี่แจ็คบอกอะเงินมันเป็นใบไม้ได้ก็เพราะคนเขาโลภ
อืม คนเขาโลภถูกต้องเหมือนกับเขาลองใจแหละ ว่าเนี่ยคุณมารับเหมามาทำบ้านอ่ะฉันลองลองใจวางเงินไว้จำนวนเยอะแต่ให้เอาไปเฉพาะค่าจ้างนะก็ลองดูว่าคนนั้นน่ะเขาซื่อสัตย์หรือเปล่าปรากฏว่าคนแรกอะซื่อสัตย์
อืม อืม
แต่อีกคนหนึ่งที่เป็นเครือญาติกันเนี่ยปรากฏว่าอ๋อตรงนี้มันมีเงินอยู่เยอะก็เลย อืมโลภอะจะไปเอาเงินของเขามาก็เลยกลายเป็นเรื่องนี้ขึ้นมาถูกไหมฮะ
อืม ใช
เอ่อนะครับนี่คือเรื่องที่ตัวของน้องปอเนี่ยไปได้ยินได้ฟังมาจากรุ่นพี่รุ่นพี่คนนี้เขาเล่าให้ฟังนานยัง
น่าจะตอนปีหกสองอะค่ะต้นปี
เขาเล่าให้ฟังเมื่อตอนปีหกสอง
ใช่ประมาณต้นปีเพราะว่าช่วงนั้นได้ทำงานอยู่ด้วยกัน
เออ อืม อืม
เขาก็เหมือนมาทำงานช่วยหนูพักนึงแล้วเขาก็กลับไปทำงานที่ที่ที่อื่น
ครับ ครับ
เขาก็เล่าให้ฟังประมาณนั้น
เออเออนะฮะแล้วก็เลยเก็บเรื่องนี้มาพอสมควรแล้วก็เลยมีวันเนี้ยมีโอกาสได้มาเล่าเรื่องนี้นะ
ใช่จริงๆหนูอ่ะชอบฟังเกี่ยวกับเรื่องที่แบบว่า
เออ ครับ อืม
เกี่ยวกับทำของทำพิธีพวกเนี้ยเพราะว่าไม่รู้นะ
ครับครับ อืม
เติบโตมากับครอบครัวที่ เรื่องเล่าเกี่ยวกับทำของอะเยอะ
ครับ อืมอืม
เออเพราะว่า
ฮะ
สมัยก่อนตั้งแต่รุ่นย่ารุ่นพี่สาวย่าเขาบอกว่า
ครับ
ผีโป่งมาแรงมากเลย
อืมอืมอืม
อืม
อืมเป็นคนที่ครอบครัวที่เชื่อเรื่องพวกนี้อยู่แล้วอะเนาะ
ก็เลย ใช
เอ่อเออได้ได้ปอเป็นประมาณนี้ก็แล้วกันนะปอนะ
ค่ะ
เออพี่ถามเลยดิปัจจุบันนี้ปออายุเท่าไหร่บอกได้ป่ะ
ยี่สิบค่ะ
อ๋อโอเคก็สมวัยแหละก็ถือว่า ครั้งแรกที่มาถ่ายทอดออกอากาศแบบเนี้ยนะครับถือว่าโอเคนะอาจจะจำผิดจำถูกอาจจะลืมอะไรไปบ้างแต่
ค่ะ
ถือว่าเป็นการแสดงกล้าแสดงออก เออนะฮะค่อยๆฝึกปรือไปเรื่อยๆน้องปอเผื่อมีเรื่องอะไรอย่างอื่นอีกก็โทรมาฝากไว้ที่ทีมงานนะ
ค่ะ อืม ได้เลยค่ะ
เอ อเชื่อว่าอีกหน่อยเนี่ยจะเล่าเก่งเพราะปกติน่าจะเป็นคนพูดเก่งอยู่แล้ว ใช่ไหม
<laughs> พูดเอง
เออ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 ดีดีค่อยๆฝึกไปนะลูกนะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
โอเค ปอขอบคุณมากๆลูก
ค่ะ
สวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ